เรื่องถอดหน้ากากตกลง ยังไงกันแน่นะครับเพราะว่าเนี่ยคนก็ถามผมมาผมก็ตอบไม่ได้นะว่า
คือตอนนี้หลายรายการถอดหน้ากากแล้ว
ครับ
อันนี้ ก็เลย มีคำถามว่าตกลงยังไงตกลงอนุญาตให้คนถอดหน้ากากแล้วหรือยังเนี่ยนะคะแต่ว่าเท่าที่เห็นตามท้องถนนหรือว่าตามตึก อาคารสำนักงานต่างๆเขาก็ยังคงใส่กัน
ครับ
ปกติอยู่นะคะเรื่องนี้พลเอกสุพจน์มาลานิยมค่ะเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการของศปก.ศบคนะคะได้มีการเปิดเผยหลังการประชุมนะคะว่าที่ประชุมเมื่อวานนี้ได้มีการพิจารณาเรื่องที่กทมเสนอเรื่องของการถอดหน้ากากอนามัยในพื้นที่กทมนะคะซึ่งสอดคล้องกับหลายหน่วยงานที่พิจารณาและก็เป็นไปตามโรดแมพของรัฐบาลที่นายกให้วางแนวทางเอาไว้ด้วยนะคะหลายหน่วยงานก็ให้ความเห็นและมีการประเมินสถานการณ์ปัจจุบันก่อนมอบหมายให้กรมอนามัยไปพิจารณาและรวบรวมรายละเอียดและจะเสนอที่ประชุมศปก.ศบคในสัปดาห์หน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ทางพลเอกสุพจน์ก็บอกว่าได้มีการนำเอาสถานการณ์ขึ้นมาหารือแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆว่าจะให้ถอดทั้งหมดไหมหรือว่าถอดภายใต้เงื่อนไขอะไรยังไงประชาชนจะได้ปฏิบัติได้ง่ายและปลอดภัยแล้วก็สอดรับกับการที่เราจะประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นด้วยนะคะเอาเป็นว่า รอสัปดาห์หน้า
ครับ
สปก.ศบคจะมีการประชุมอีกครั้งเมื่อได้ข้อสรุปแล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าสู่ที่ประชุมศบคชุดใหญ่อีกรอบหนึ่ง
ครับ